สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีสามตัวเพศเมียเป็นวัวสาวทั้งสามตัวนะครับยังไม่เคยมีลูกมาแล้วนะฮะ พูดง่ายๆว่า ขุนได้แม่ได้ครับ ขุนได้แม่ได้ก็คือหมายความว่า วัวยังไม่เคยมีท้องยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองพี่น้องครับนะฮะเบอร์โทรติดต่อผมขึ้นค้างตรงหน้าจอให้เรียบร้อย คลิปนี้รายละเอียดไม่เยอะครับบอกราคาแล้วก็ชมตัวทั้งสามตัวได้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นวัวสาวทั้งสามตัวครับผมยังไม่เคยมีลูกมาก่อนครับวัวอายุ <coughs> ตั้งแต่ปีครึ่งถึงสองปีนะฮะ ทั้งสามตัวเลยนะครับบอกไม่ได้ว่าตัวนี้สิบแปดเดือนตัวนี้สิบเก้าเดือนอันนี้ขออภัยจริงๆนะฮะเนื่องจากว่าเป็นรอยขุนหรือจะไปทำแม่ก็ได้นะครับ <coughs> เอาละครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะ อ่ะแจ้งราคาก่อนเลยนะครับสามตัวนี้พี่น้องครับ <coughs> ขออภัย <coughs> ราคาขายเลยครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทได้วัวสาวไปสามตัว นะฮะชาโลเล่หนึ่งแบงกัสหนึ่งแล้วก็ ออกลายเสือหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นเชื้ออะไรเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นราคาขายนะครับผมงดต่อรองครับขายถูกมากแล้วนะฮะแล้วก็ กติกาการซื้อขายนะครับมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม วัวขึ้นรถชำระส่วนที่เหลือครับไม่มีการเก็บเงินปลายทางค่าขนส่งตามระยะทางครับผมนะฮะชัดเจนนะครับ อ่าบางคนบางท่านนะฮะอันนี้ด้วยความเคารพไม่ได้ว่ากันนะฮะดูคลิปยังไม่จบเลยกลัวไม่ได้รีบโทรมาก่อนพอแจ้งกติกาไปก็ ไม่เอานะครับก็เป็นการเสียโอกาสของคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นิดเดียวพี่น้องครับดูคลิปจบแล้วค่อยโทรมาก็ได้นะฮะถ้ามันจะเป็นของท่านยังไงมันก็เป็นของท่านอยู่วันยังค่ำครับนะฮะกติกาแจ้งรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วราคาแจ้งแล้วมาดูวัวกันครับผมดูครับตัวแรกเป็นชาโลเล่เลือดสูงนะครับเป็นวัวสาวนะฮะส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับเป็นวัวสาวฮะตำหนิไม่มีครับกีบสวยเลือดสูงนะครับดูฮะ นี่ ดูใบหน้า เครื่องชมพูเลยพี่น้องนะครับขนหางสีทองด้วย <coughs> นะครับดูฮะ นี่ นี่ครับ แต่วันนี้เนี่ยก็คือให้ในราคานี้เลยนะฮะ <coughs> สามตัว สี่หมื่นห้าพัน บาทพี่น้อง แค่สามตัว สี่หมื่นห้าพัน บาท ถั่วแล้วตัวละ หมื่นห้าพัน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไปขุนก็ไม่ขาดทุนนะฮะ เอาไปทำท้องต่อยอดมีกำไรด้วย ตัวถัดมานะครับ เป็นลายเสือนะครับ ไม่แน่ใจว่าเชื้ออะไรนะครับ <coughs> แต่วัว น่าจะเป็น แม่เนี่ยออกน่าจะออกกัดนะครับ ส่วนพ่อเนี่ยน่าจะเป็นบีฟนะฮะ ข้อมูลมาอย่างนั้นนะครับ วัวลอย คล้ายๆกันเลยนะฮะ ส่วนสูงใกล้เคียงครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตัว นี่ครับ แม่ลายเสือนะ ที่ผมเรียกนะ อ่า เป็นเชื้อกัด กับบีฟรวมกัน ประมาณนั้นพี่น้อง นะครับ น่าจะไม่มีเชื้อนมนะฮะ น่าจะไม่มีเชื้อนมนะครับ นี่ฮะ ดูครับ ยืนคู่กัน เสมอเป๊ะเลย ปาดหัวตัวเท่าภาษามวยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะ ภาษามวยบอกว่าอย่างนั้น ดูครับ <coughs> มุมนี้ไม่ย้อนแสง ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยวันนี้ ใช้เสียงเยอะมากครับผม ดูฮะ นี่ครับ เป็นวัวสาวไม่เคยมีลูกนะครับ ยังไม่เคยท้องฮะ เอาไปทำท้องก็ได้ หรือลอยขุนก็สุดแท้แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นแม่สาวเหมือนกัน ไม่เคยมีลูกเหมือนกันครับ ตัวนี้ ออกกัดชัดเจนครับผม แบ่งกัดดำครับผม ส่วนสูง เกือบเกือบร้อยสามสิบแปดรุ่นแล้วครับ สามสิบห้าบวกไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับ ดูท่าเดินนะฮะ ตำหนิไม่มีครับ ขาถอนไม่มีนะครับ ดูเลย นี่ นี่ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยังไงก็บวกครับ ตัวนี้จะสูงกว่าสองตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ตัวนี้เนื้อจะน้อยกว่านิดนึงนะครับ เอาไปทำท้องเอา หรือไม่อยากทำท้อง ชื่นชอบนิยมขุนตัวเมีย ได้เลยนะครับ วันนี้พูดจาภาษาวัวจัดให้ฮะ สามตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นราคาขายเลยครับผม งดต่อรองฮะ เพราะว่า ยังไงก็ถูกมากนะครับ ทำเนื้อยังไงก็กำไรครับผมนะฮะ ไปชำเราอีกสักนิดนึงนะครับ ขุนอีกสักเดือนสองเดือนก็ก็ได้แล้วครับพี่น้องนี่ฮะดูครับ ท่ายงท่ายืนท่ายก สวยใช้ได้เลยนะครับ กติกาแจ้งเรียบร้อย พิกัดแจ้งเรียบร้อย เบอร์โทรค้างให้ตรงหน้าจอ หรืออยากจะมาดูมาชมตัวจริง ยินดีครับผม โทรนัดแนะล่วงหน้าแจ้งเวลาเข้าฟาร์มได้เลยนะฮะ ที่นี่มีคนเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาดูวันไหนเวลาไหนก็ได้เปิดทุกวันครับ นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง สามตัวนี้ไม่ได้แบ่งครับผมเป็นราคาเหมานะฮะถ้าราคาแบ่งก็จะอีกราคาหนึ่งเลยนะครับวันนี้ ท่านเจ้าของวัว ใจดีครับผม จัดชุดสุดคุ้มให้ สามตัว สี่หมื่นห้าพัน บาท คุ้มสุดคุ้มครับผมเอาละครับ ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลรายละเอียดผมได้แจ้งไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วดูคลิปจบแล้วโทรมาครับนะฮะพนักงานรอรับสายอยู่นะครับผม เอาละครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ